สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับอยู่ที่ 0.01017488 นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ BCH นะครับผมหรือว่า Bitcoin Cash ที่ผมได้รับมาล่าสุดวันนี้เลยนะครับ 0.00336686 BCH นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงิน Bitcoin Cash และก็ Litecoin นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับผมกระเป๋าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็น Bitkub นะครับผมในการรับเหรียญหรือว่าเก็บเหรียญขายเหรียญเป็นเงินบาทโอนเข้าธนาคารนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกระเป๋านะครับก็สามารถไปสมัครได้เนาะจะมีเป็นกระเป๋าที่สามารถขายเป็นเงินบาทได้ก็จะเป็น Bitkub SatangPro Binance บิทาซซ่า และก็ Zipmex นะครับผมก็สามารถไปสมัครทั้งหมดกระเป๋านี้ได้รายละเอียดผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับแต่ละกระเป๋านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยอดเงินที่เข้ามาล่าสุดนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเนาะตามต้นคลิปที่ผมเปิดให้ดูนะครับเป็น Litecoin และก็BCH หรือว่า Bitcoin Cash นี่นะครับราคาตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าตกค่อนข้างเยอะนะแดงทั้งกระดานเลยนะครับทั้งกระดานเทรดเลยครับตลาดแดงมากนะ Litecoin จะอยู่ที่ 4,000 นะครับ 4,360 บาทนะครับผมแล้วก็ Bitcoin Cash จะอยู่ที่ 12,430 บาทนะครับผมก็ขึ้นลงตามระยะเวลาของ ตลาดนั่นเองนะครับก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันนะครับสำหรับแอปที่จะมาอัปเดตวันนี้นะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับผม Bitcoin Cash และก็ Litecoin นะครับผมทั้ง2แอปนี้ก็จะอัปเดตให้ประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งแล้วกันเนาะเพราะว่าอัปเดตบ่อยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin Cash กันก่อนเลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครของทั้ง2แอปนี้นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครได้เลยนะครับในส่วนของแอปทั้ง2แอปนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินนะเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยนะครับในการรับเหรียญคริปโตทั้ง2เหรียญนี้นะครับจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Coinbase FacuetPay หรือว่า Zipmex นะครับในส่วนของ Bitazza นะครับไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าใน Bitazza เนี่ยมันไม่มีเหรียญ Litecoin และก็ Bitcoin Cash ในการเก็บนะครับผมก็สามารถเลือกใช้กระเป๋าอื่นๆได้นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ทางแอปนะครับถอนเงินให้เราเนาะหรือว่าจ่ายเงินให้เรานั่นเองนะครับทั้ง2แอปนี้นะครับจะเป็นการจ่ายเงินทุกวันอังคารโดยการจ่ายแบบอัตโนมัติหรือว่าออโต้นั่นเองนะครับเมื่อเราทำยอดเงินครบยอดขั้นต่ำแล้วนะครับทางแอปเนี่ยเขาจะโอนเงินให้เราเลยนะครับทุกวันอังคารตามลิงก์กระเป๋าที่เราได้ใส่ไว้ตอนที่เราสมัครนั่นเองนะครับผม วิธีการเล่นนะครับ ก็ให้เรากดอันแรกตรงนี้เลยเนาะกดเข้าไป ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 แอปนี้ผมอธิบายบ่อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ กดด้านล่างเลยนะ เป็นการ spin นะครับ ผมเพื่อที่จะรับคะแนนนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นต่ำของแอปนี้นะครับ จะอยู่ที่ 10,000 ไลโตชินะครับ 10,000 ซาโตชิเนาะ 10,000 ต้องดูอย่างไรนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ผมในกรอบด้านบนนะครับ 10,000 นะครับ สังเกตนะครับก็คือ 0 0 0 1 0 0 0 เนี่ยก็คือขั้นต่ำสำหรับการถอนเงินนะครับ ดูตรงนี้นะครับผม ถ้าเรามียอดครบแล้วเนี่ยเราก็รอทางแอปนะครับ ในวันอังคารนะเขาจะโอนเงินเข้ากระเป๋าของเรานะครับผม อันนี้ผมกดด้านล่างแล้วนะครับ ก็จะได้รับคะแนนประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่พอใจเราก็กดตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะกดรับเลยนะครับ แค่นี้พอนะฮะ กด continue ไปนะครับผม สำหรับที่ผมกดมาแล้วเนี่ยมันขึ้นแบบนี้คืออะไรนะครับ แบบนี้ก็คือผมได้ทำการแนะนำเพื่อนนะครับ จะได้รับจากเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับ อันนี้ผมก็ได้จากเพื่อนมา 10%เนาะอยู่ที่ประมาณ 17,121 ซาโตชินั่นเองนะครับ ผมสามารถรับเงินได้แล้วนะ รอทางแอปเนี่ยโอนเงินให้เราในวันอังคาร หรือว่าในอาทิตย์ถัดไปนั่นเองนะครับ ผมก็รออย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นการทำ offer นะครับ offer คือการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามต่างๆนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นโบนัสเคลมก็คือการดูวิดีโอแล้วก็กดเคลมไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับผมจะเป็นการดาวน์โหลดเกมทำแบบสอบถามนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ผมเพื่อนๆก็ลองเข้าไปทำดูได้เนาะการแนะนำเพื่อนนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับผมinvite friend earn นะครับ 10%เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น get free Litecoin นะครับผมเป็นการทำแอป free Litecoin นั่นเอง หรือใครจะกดตรงฟันเฟืองตรงนี้ก็ได้นะครับผมกดมา แล้วก็กด referral ตรงนี้นะครับผมเป็นการเอาลิงก์นะครับไปแนะนำเพื่อนต่อนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจเนาะเพราะว่ามันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าแอปนี้ผมก็สมัครนานแล้วนะครับผมมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นประวัติการแนะนำเพื่อนนะครับเอ้ยเป็นประวัติการถอนเงินนะไม่ใช่ประวัติการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะมีลิงก์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาลิงก์เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะ ลองไปแนะนำเพื่อนดูนะครับ ประมาณนี้สำหรับการใช้งานนะครับ ส่วนการถอนเงินแอปจะถอนเงินให้เราเองนะครับ ทุกวันอังคารนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแอป Free Litecoin กันนะครับโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแอป Free Litecoin นะครับ ก็ยอดที่ได้รับล่าสุดก็คือตรงนี้นะครับ ผมยอดที่ได้รับล่าสุดนะครับ ที่ทางแอปนะถอนเงินให้เรานะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ผมต้องบอกขั้นต่ำก่อนนะครับว่ามันถอนเท่าไหร่นะขั้นต่ำของแอปนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่ 100,000 ไลโตชิก็คือ 0 1 0 0 0 0 0 เนี่ยก็คือขั้นต่ำสำหรับการถอนเงินของ Litecoin ของแอปนี้นะครับ การจ่ายเงินก็จะจ่ายทุกวันอังคารเหมือนกันนะครับผมทุกวันอังคารนะครับ ตามยอดที่เรามีนะครับ ถ้าเรามีครบ 100,000 หรือว่ามากกว่า 100,000 ไลโตชิเนี่ยมันก็จะถอนเงินให้เราทั้งหมดนะครับผม หรือถ้าเราอยากจะสะสมนะครับ โดยที่ไม่อยากให้แอปถอนเงินให้เราเนาะถ้าเราแนะนำเพื่อนเยอะนะครับ อย่างเช่น ผมแนะนำเพื่อนเยอะใช่ไหมในอาทิตย์นี้เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วก็รีคะแนนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในอาทิตย์ถัดไปผมไม่ต้องเข้าแอปเลยนะ ก็คือเก็บอาทิตย์เก็บอาทิตย์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราค่อยไปเข้าในสัปดาห์ที่ 4 หรือว่าสิ้นเดือนนะครับ ก็ลองเข้าปุ๊บยอดทั้งหมดที่สะสมมามันก็จะอยู่ในสัปดาห์ที่ 4 เลยนะครับ มันจะไม่ถอนให้เราในช่วงสัปดาห์1ถึง2ถึง3นะครับ มันจะไปถอนให้สัปดาห์ต่อไปนะครับผม ตรงนี้ก็ลองใช้งานดูก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองทำไปเรื่อยๆ หรือว่า inbox มาสอบถามได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับของแอปฟรี Litecoin นะครับ ก็เหมือนกับฟรี BitcoinCash นะครับ รูปแบบเดียวกันนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ฟันเฟืองเลยนะครับ ถ้าของใครนะครับขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไม่เหมือนกันทุกคนเนาะ บางคนก็อาจจะเป็นลิงก์อีเมลนะครับขึ้นมานะครับผม บางคนทักเข้ามาเฮ้ยแอดทำไมของหนูไม่มีอีเมลเหมือนขึ้นเหมือนของแอดเลยเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะ ก็ใช้งานแล้วก็ถอนเงินได้ปกตินะครับผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าสมัครถูกต้องทำถูกต้องก็ใช้งานได้แล้วก็ถอนเงินได้แน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมได้เยอะหน่อยนะครับ ได้มาที่ 0.01 เนาะปกติก็จะเป็น 0.005 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมเก็บสะสมมา 2 อาทิตย์นะที่ผมไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับ ก็ได้ถอนเยอะหน่อยนะครับผม การแนะนำเพื่อนก็เหมือนกันนะครับ 10% นะ เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมใครที่เก่งในเรื่องของการแนะนำเพื่อนมีช่องทางก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มรายได้มากขึ้นนะครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋า Bitkub นะครับผม โอเคนะครับผมก็อยู่ใน Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหรียญที่เราถืออยู่นะครับผมก็ถือหลายเหรียญอยู่นะ ตอนนี้ก็ถือเหรียญคับอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีซิลนะครับ มีกาลานะครับผมแล้วก็ LTC BCH นะครับเราก็สามารถดูได้ว่าราคาเหรียญตอนนี้มันกี่บาท แล้วก็เงินที่เราได้มาเนี่ยเป็นเงินกี่บาทก็สามารถคำนวณได้ในกระเป๋าตังค์ของเรา หรือจะคำนวณผ่าน Google ก็ได้เนาะเขียนคำว่าแปลงค่า LTC แปลงค่า BCH นะครับ มันจะมียอดให้เราใส่นะครับแล้วก็เอายอดที่เราได้รับมาเนี่ยไปใส่ในช่อง แล้วก็จะแปลงค่าเป็นค่าเงินบาทไทยให้เราดูนะครับ ตอนนี้ราคามันตกค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลยยังไม่อยากขายนะครับ ผมอยากจะเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะรอดูว่าในอนาคตข้างหน้าในอีกปี 1 ปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ยราคามันจะขึ้นมากแค่ไหนนะครับผมเราก็สามารถขายในราคาสูงๆได้ หรือใครที่ร้อนเงิน อยากจะใช้เงินนะครับ ก็สามารถถอน หรือว่าขายเป็นเงินบาทแล้วก็ถอนเข้าธนาคารไทยก็ได้นะครับผมขั้นต่ำของ Bitkub อยู่ที่ 20 บาทเนาะการถอนนะครับและก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 20 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมแนะนำก็ให้เก็บหลักร้อยหลักพันนะครับค่อยโอนเข้าธนาคารนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ